ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรา มิวมุก
มิวมุก Channel
สวัสดีค่ะพี่มิวค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องมุกค่ะ
วันนี้นะคะพี่เหมือนน้องมุกนะคะ ก็จะมารีวิวเป็นสกุชชี่ตัวใหม่นะคะ จากร้าน
ลีโอ
ลีโอทอยเป็นแบรนด์ของเล่เล่นะคะ
ทอย
ก็จะเป็นรูปหน้าหน้าตาแพ็กเกจอย่างนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นแพ็กเกจของเขานะคะ ก็จะเขียนว่าอะไรคะน้องมุก เขียนว่าเล่เล่นะคะ แล้วก็จะเป็นแพ็กเกจออกแนวหวานๆแล้วก็จะมีเป็นรูปแกะทั้งหมดสองตัว
ตัว
แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นคำเตือนต่างๆค่ะ แล้วก็จะเขียนไว้เล่ๆเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาทำความรู้จักกับเจ้าแม่น้อยกันเลย จะแกะเลยนะ โอเค เจ้าแม่น้อยออกมาแล้วทำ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 แทนนี่ค่ะ
มีผลไม้อยู่บนหัวเม่นด้วย
ไหนให้ดูก่อน นี่นะคะผิวกันนูนะคะ ก็เอาเจ้าตัวเม่นน้อยออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลย รูปร่างหน้าตาของเขานะคะ ก็จะคล้ายแกะเลยใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่ค่ะ
แล้วตัวของเขานะคะ ก็จะสีออกบานเย็น แล้วก็จะมีเป็นเหมือนแอปเปิลหรือส้มอยู่ข้างบนหัวเป็นสีส้ม นี่เลย น่ารักมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหน้าตาเขาเหมือนแกะ เหมือนแกะผสมอะไรน้องมุก
เหมือนผสม
เม่นเนาะนี่ เดี๋ยวพี่กันนะคะ ก็จะบีบให้ดูกันเลยค่ะเดี๋ยวพี่ขอบีบก่อนนะ
แตกต่างเพราะอะไรป่ะจริงๆเม่นมันต้องเป็นแบบแหลมๆใช่ไหม
แต่นี่ขนมันแบบนิ่มๆเนาะ
เป็นเหมือนแกะมันเป็นเรียว
นี่นะคะ สโลว์มากๆเลยนะคะ
แล้วมันขอบีบมั่ง
เดี๋ยวให้น้องมุกบีบบ้างนะคะ
แล้วมันจะบีบตัวผลไม้ ดูก็ด้วย
บีบทั้งตัวเลยค่ะน้องมุก คือมันน่ารักแล้วก็สโลว์มากๆเลยนะคะ มันรู้สึกว่าจะมีทั้งหมดสองสีนะคะ จะมีสีนี้แล้วก็สีเหลือง
กลิ่นหอม
กลิ่นหอมมาก
หอม
กลิ่นหอมเหมือนแอปเปิ้ลหรือสตรอเบอรี่ผสมกันเลยนี่ คือแบบเขาน่ารักอะเพราะเขามีแอปเปิ้ลอยู่บนหัวว้าวคล้ายๆแบบที่ที่ตรงนี้มันจะมีเขียนว่าอะไรสักอย่างนะแต่คุณแม่ไปแปลบอกคุณแม่บอกว่ามันคือเม่นกับผลไม้นะคะ แล้วก็ด้านล่างของเขาจะมีลายเส้นด้วยอยากให้ดูก่อนนี่นะด้านล่างเขาจะมีลายเส้นเขียนว่าอะไรเลยคือลายเส้นเขาสวยมากเลยนะเห็นไหม
สโลว์แล้วก็นุ่ม
อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะเพราะว่ามันลายเส้นเล็กมากเลย และผู้คนไหนนะคะ สนใจก็สามารถไปดูใน ไอ จี ร้านลีโอทอยเพราะมีสกุชชี่หลากหลายชิ้นมากๆเลยนะคะ
ลีโอทอย
แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะพี่หมิวกับน้องก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย